หนูไม่กินไข่ดาว coconut
เป็นไส้มะพร้าวฟักทองนะ มะพร้าว มะพร้าว มะพร้าว
มะพร้าว
ตอนนี้แกงนพเก้าของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> แกงขึ้นจมูก
น้องกินได้
สวัสดีค่ะ พบกับเชฟลี่ใน Food Clinic to Go ค่ะ หลายคนอาจจะงงว่า อ้าว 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 to go แล้วทำไมยังอยู่ที่สตูดิโอครัว อ้าว ไม่ออกไปทำอาหารสุขภาพระดับ Fine Dining ให้กับ follower ที่ติดตามช่องหรอ ไม่ค่ะ วันนี้ลี่ขี้เกียจค่ะ อากาศมันร้อน <laughs> ล้อเล่นค่ะ ทีมงานเงียบกริบเลย <laughs> วันนี้ลี่มีแขกรับเชิญคนพิเศษ มาหาถึงที่นี่ลี่ import มาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยค่ะ บอกเลยว่าคิดถึงมากๆค่ะ
ตกลงเป็นแขกหรือเป็นคนสวิตนะครับ
เป็นเป็นแขก
ผมเห็นว่าแขกรับเชิญ
เฮ้ย
<sighs> งงเลยค่ะ
ตับนี้
ตามไม่ทัน
ตับนี้ตัดทิ้งแน่นอน
น้องเป็นลูกครึ่งนะ เป็นลูกครึ่งไทยฝรั่งอุ้ยเป็นลูกครึ่งเลยนะ ไทยสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ค่ะ เอาเป็นว่าคนพิเศษของลี่ในวันนี้คือสองพี่น้องน้องมาทิสและน้องมินตาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองลี่รู้จักน้องๆ ตอนลี่ไปเรียนเชฟที่ประเทศสวิสนะคะ ได้มีโอกาสเลี้ยงน้องตอนเขาเด็กๆ สามถึงสี่ ขวบเอง คิดถึงมากๆเลย แล้วเป็นโอกาสดีมากๆเลยที่น้องเขามาเที่ยวไทยพอดีค่ะ แต่อยากจะบอกว่าภารกิจนี้หินมากๆค่ะเพราะน้องทานยากมากๆ Food Clinic to go สวัสดีจ้าเด็กๆ รู้สึกเขินอันนี้น้องมาทิสแล้วก็น้องมินตาค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆสองคนนี้นะ อย่างที่ลี่เล่าไปค่ะลี่เจอเขาตอนที่ลี่ไปเรียนเชฟที่สวิสนะ ตอนนั้นมาทิสรู้สึกว่าสามขวบค่ะมินตาประมาณห้าป่ะ
ค่ะค่ะ
ห้าขวบค่ะลี่มีโอกาสไปเป็นพี่เลี้ยงเขาค่ะ ตอนนั้นแม่เขาเปิดร้านอาหารไทย ตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่นะ เปิดที่เมืองอะไรนะ
บุฟเฟ่
บูเฟ่ ภาษาไทยก็เรียกว่าบูเบเร่นะคะ เป็นเมืองที่มหาลัยลี่อยู่ แล้วก็ร้านของพี่เจนเนี่ยทำอาหารไทยมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวให้น้องมาพูดหน่อยดีกว่าว่าที่ร้านของพี่เจนเนี่ยมีอะไรอร่อยบ้าง
ผัดไทยกับข้าวผัด
ผัดไทยข้าวผัด
ที่ขายเยอะที่สุด
แสดงว่าผัดไทยนี่เด็ดจริงๆนะนี่ก็เคยกินค่ะ แล้วก็เคยช่วยพี่เจนทำผัดไทยด้วยบอกเลยว่าสูตรพี่เจนเนี่ยเด็ดกว่าที่เมืองไทยอีกนะทุกคนเราให้เยอะมาก ใครที่ไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์คิดถึงอาหารไทยก็อย่าลืมไปอุดหนุนพี่เจนได้นะคะ เดี๋ยวนี้แปะลิงก์ไว้ให้ตรงนี้แหละงั้นพี่ขอถามก่อนว่ามาทิสกับมินตาปกติชอบทานอะไรบ้าง
ก็อาหารสวิตเซอร์แลนด์สปาเกตตี้หรืออะไรแบบนี้
มาทิสครับพิซซ่าค่ะแล้วอาหารไทยอะชอบไหม
พิซซ่า
ชอบ
ชอบชอบอะไรบ้าง
ชอบเผ็ดผัดกะเพราหมู
ไข่ไข่ดาวกินไหม
ไม่กินไม่ชอบ
ไข่ดาวไม่กินค่ะทุกคน
มีอะไรไม่กินบ้างเนี่ย
เออเออขอดูนะ
น้องจดไว้เป็น list อะ <laughs> งั้นระหว่างที่มินตาดูถามแมทิสดีกว่าแมทิสมีอะไรที่ไม่กินบ้าง
จดไว้เลยเหรอ
เออไม่กินปลา
ไม่กินปลาค่ะ กุ้งกินไหม
ไม่กินด้วย
กุ้งไม่กินค่ะ
กินนิดหน่อยแต่
ปลาหมึกกินไหม
ไม่กินด้วย
ปลาหมึกไม่กิน หอย
ไม่กิน
หอยก็ไม่กิน <laughs> ตายแล้วจะทำอะไรให้กินเนี่ย
หนูไม่กินไข่ดาว coconut ปลาแล้วอาหารทะเลทุกอย่าง
อืมเนี่ยอืม
อะโวคาโดบลูเบอร์รี่เห็ดเต้าหู้
ปาทีมงานกลับบ้าน <laughs> แล้วมีโรคอะไรไหม อย่างน้องเป็นเห็นบอกว่าเป็น asthma ใช่ไหม เป็นโรคหอบ
หนูไม่มี
หนูไม่มีใช่ไหมคะ แล้วมาทิสเวลาเป็นโรคหอบแล้วมีอาการไงบ้าง หายใจไม่ออกใช่ไหมอืม พี่จะทำอาหารให้ทาน ไม่บอกเป็นอาหารอะไร กินไม่ได้ก็ต้องกิน <laughs> ขู่เด็กเล็กๆ น้องมาทิสกับน้องมินตาถือว่าเป็นโจทย์ยากสำหรับลี่มากๆนะคะ เพราะลี่ก็รู้จักเขามาตั้งแต่เด็กก็รู้ว่าเขาทานยาก เพราะฉะนั้นวันนี้มาแกล้งเด็กกันหน่อยดีกว่าค่ะ ลี่จะทำอาหารไทยโบราณแนว fine dining ค่ะ แต่ลี่ขอเน้นวัตถุดิบที่ช่วยบำรุงสุขภาพปอดสำหรับคนเป็นโรคหอบหืดค่ะ เพราะน้องมาทิสเป็นโรคนี้ งั้นวันนี้ลี่จะมาทำอาหารไทยโบราณ ให้น้องๆทาน รับรองว่าน้องๆไม่รู้จักแน่นอน แล้วก็ไม่เคยทานมาก่อนค่ะ แล้วก็อาจจะไม่กินด้วยค่ะ ลี่ก็เลยอ่ะปราณีนิดนึงละกัน จะมาทำในรูปแบบอามุชบุชหรืออาหารเรียกน้ำย่อยคำเล็กๆค่ะ ลี่จะทำทั้งหมด สาม ชนิด สาม คำ แบ่งออกเป็น สาม เสิร์ฟ สาม จานค่ะ อาหารชนิดแรกที่ลี่จะทำให้น้องๆทานนะคะ คือแกงนพเก้าค่ะ รับรองว่าน้องไม่รู้จักแน่นอนค่ะ แกงนพเก้านะคะ เป็นแกงโบราณค่ะ มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วนะคะ รสชาติของแกงนพเก้าเนี่ยคล้ายๆกับแกงเทโพเนี่ยแหละค่ะ แต่เขาจะประกอบไปด้วยผักทั้งหมด เก้า ชนิด เดี๋ยวเราเริ่มจากการเคี่ยวหัวกะทิก่อน กะทิอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
โอ้โหเล่นมุกกันเนี่ย
<laughs> เล่นมุกอยู่ แต่กะทิวันนี้ที่ลี่นำมานะคะ มันไม่ใช่กะทิสดนะคะ แต่ว่าเป็นกะทิกล่อง เพราะฉะนั้นการที่จะเคี่ยวให้เขาแตกมันเนี่ยมันยาก แต่ลี่มีเคล็ดลับค่ะ คือการใส่เกลือเข้าไปเล็กน้อย เกลือมันจะไปทำปฏิกิริยากับกะทินะ ทำให้เขาแตกมันเร็วขึ้น แล้วก็ขึ้นเงาสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะทุกคน
แล้วมันจะเค็มไหมอ่ะ
ฮะ
มันจะเค็มไหม
เค็มเพราะมือเชฟค่ะ
โอเคครับ
<laughs> เดี๋ยวเราเคี่ยวไปใช้ไฟกลางนะคะ อันนี้พริกหยวกนะคะพริกหยวกมีประโยชน์นะช่วยทำให้ระบบทางเดินหายใจเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นค่ะอันนี้เหมาะกับน้องมาทิสมากเลยนะคะเพราะว่าเขาเป็นโรคหอบหืดค่ะพริกหยวกมีวิตามินซีสูงด้วยค่ะช่วยป้องกันหวัดนะ ตาตอนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าน้องๆนะจะทานได้หรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นผักที่ค่อนข้างมีกลิ่นนะคะอันนี้ไม่หั่นให้เป็นเม็ดเลย
โอ้ยโหดแท้
แกงเด็ก อี พี นี้แกงเด็กอะไรที่คิดว่าน้องๆจะกินได้เนี่ยเราจะใส่น้อยๆอ่ะ อย่างข้าวโพดเนี่ย น้องกินได้แน่นอนคุ้นเคยเราก็ใส่มันน้อยๆค่ะ
ไม่เน้นกิน
เน้นอารมณ์เน้นอารมณ์
น้องๆคุ้นเคยกับถั่วฝักยาวเพราะฉะนั้นเราใส่น้อยๆค่ะ แกงเด็ก
ไม่เน้นกิน เน้นแกล้ง
ผักบุ้งมีวิตามิน เอ สูงช่วยบำรุงสายตานะคะ แล้วผักบุ้งค่ะมีเบต้าแคโรทีนด้วยช่วยลดอาการหอบหืดได้ค่ะ ตอนนี้นะคะรีบเคี่ยวให้เขาแตกมันนะเพราะว่าแกงไทยสมัยก่อนนะคะเขาไม่ได้ใช้น้ำมันผัดกับพวกเครื่องแกงนะเขาจะใช้การเคี่ยวกะทิให้แตกมันแล้วจึงนำตัวเครื่องแกงลงไปค่ะ หรือเครื่องแกงแดงลงไปค่ะเดี๋ยวเราจะทำรสชาติแบบโบราณโบราณเลยดู มันก็จะแบบเข้มข้นเลยกลิ่นทั้งกลิ่นทั้งสีทั้งรสชาติไหนๆก็แกล้งมาแล้วเอาเต็มที่เลยนะ แม่น้องจะด่า
เชฟต่อไปเชฟไม่ต้องมาแล้วนะ
ไม่มีเนื้อสัตว์เลยใช่ไหม
มีที่จริงมีหมูค่ะ
อ๋อแต่นี้น้องเขาไม่กิน
น้องกินแหละแต่ว่าเราไม่ใส่
กินหมูไหมเหรอ อ่าใส่ที่ไม่กิน
เราจะใส่
แต่ที่ไม่กินโอเค
ใส่ที่ไม่กิน
เพราะเคยเป็นพี่เลี้ยงน้องง่ายอย่าตามใจ เรียบร้อยค่ะผักสุกหมดแล้วต่อจากนั้นนะคะที่จะใส่ตัวพริกหยวกลงไปค่ะแล้วก็ตามด้วยชะอม สีอาจจะไม่ไม่จัดจ้านมากนะ กลัวน้องเขา
เป็นเป็นห่วงน้องจริงๆใช่ไหม
กินเออจริงกลัวน้องกินไม่ได้ถ้าแบบเผ็ดมากค่ะ
โอ้ยไม่ต้องกลัวแล้ว
เดี๋ยวเราปรุงน้ำปลาตอนที่เดือดจัดนะคะเพราะว่าน้ำปลามันจะหอมที่สุดนะน้ำมะขามเปียก มันต้องมีความเปรี้ยวๆ ค่ะจากนั้นตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะมันต้องออกเปรี้ยวเค็มหวานปลาแรมปลาแรมค่ะ อือ
อร่อย
อร่อย
จังหวะนี้ต้องรอแล้วเนี่ย เอา take ใหม่ take ใหม่ take ใหม่เออจังหวะนี้
อือร้อน
เอาต้องบอกอร่อย
ไม่รอจังหวะเลย
รอก่อนสิ รอชงดิรอพวกชงก่อน
ตอนนี้แกงนพเก้าของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนไปทำตัว แกงขึ้นจมูก
น้องกินได้
น้ำน้ำ
เอาน้ำจริงๆน้ำจริง
คัดคัดดิคัด ที่ทำอันต่อไปคือมังกรคาบแก้วค่ะ หรือว่าที่ทุกคนรู้จักมาห่อค่ะ รู้จักไหม ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จัก
ช่างเขาเถอะ ตัวมังกรคาบแก้วนะคะ ค่ะมาห่อนะคะ ปกติเขาจะใช้ผลไม้รสเปรี้ยวก็คือสับปะรดค่ะ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็นส้มก็จะเรียกว่ามังกรคาบแก้วค่ะ
แล้วถ้าเปลี่ยนเป็นแตงโมอะ
เห็นประตูไปเล่นตรงนู้น มังกรคาบแก้วเป็นอาหารว่างไทยโบราณนะที่คนไทยสมัยก่อนค่ะ เขาเลือกใช้ผลไม้รสเปรี้ยวมาทานคู่กับไส้หมูที่คล้ายๆกับตัวไส้สาคูอะค่ะ เออมันจะมีรสชาติแบบเค็มๆหวานๆตัดกับผลไม้รสเปรี้ยวได้เป็นอย่างดีค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากการผัดไส้กันก่อนเลย เดี๋ยวเราผัดให้เขาสุกนะคะ โดยปกติแล้วเมนูนี้นะคะ เขาจะใส่ตัวถั่วลิสงสับหยาบลงไปด้วยค่ะ แต่นี่ขอตัดออกละกัน เพราะว่าถั่วลิสงเนี่ยอาจจะทำให้น้องมาทิสแพ้ได้แล้วโรคหอบหืดกำเริบได้ค่ะ
ถ้าเป็นโรคหัวใจอะครับ
ถ้าเป็นโรคหัวใจก็ต้องหาคนดูแลหัวใจค่ะ ตัวมังกรคาบแก้วค่ะ ก็เดี๋ยวดีจะตกแต่งส้มให้สวยๆนะ แล้วก็ยัดไส้เข้าไปค่ะ ตัวไส้หมูของเราก็ได้ที่แล้วค่ะ อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ เพราะว่าลี่เลือกที่จะใส่น้ำมันน้อยหน่อย เพราะว่าคนที่เป็นโรคหอบหืดค่ะ ไม่ควรเพิ่มแคลอรี่เข้าไปในอาหารเยอะนะคะ เพราะจะทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นแล้วหายใจลำบาก คำสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวเราไปทำของหวานกันค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อน ลืมเตรียมส้ม เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาไม่เสร็จใช่ไหม
เดี๋ยวเตรียมส้มให้เสร็จก่อนค่ะ ไส้หมูเขาจะมีความแบบเค็มๆหวานๆนะ ถ้ายิ่งใส่ถั่วก็ยิ่งอร่อยนะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้มีอาการหอบหืดนะ ก็ใส่ตามสูตรโบราณปกติเข้าไปได้เลยค่ะ นะคะ นี่มันจะมีแบบความคาราเมล เฮ้ยก็ลืมนะว่าแบบเดี๋ยวถุงมือจะติดคาราเมลต้องใช้มือค่ะ
ไม่น่าใส่ไม่น่า
ทาน้ำมันที่มือนิดนึงค่ะ จะได้ไม่ติดนะ ให้อุ่นๆก่อนนะ โอเคค่ะ มันเป็นก้อนๆ ประมาณนี้ ตัวสุดท้ายที่ลี่จะทำคะ คือขนมพระพายค่ะ ของโปรดตะกล้อง <laughs> ทำไมถึงกลัวฟักทองคะ
ไม่รู้สิพี่ไม่ค่อยถูกกับมันเท่าไหร่พี่ก็ตั้งแต่เด็ก
ขนมพระพายค่ะ จะใช้ไส้ถั่วเขียวเลาะเปลือกนะคะ มาทำไส้ค่ะ เหมือนแบบคล้ายๆพวกถั่วกวน แต่ว่าถั่วเนี่ยอาจจะทำให้น้องมาทิสเกิดอาการแพ้ได้ค่ะ นี่เลยขอเลือกเป็นฟักทองละกัน เพราะว่าฟักทองเนี่ยเขาก็มีสารนะ ช่วยบำรุงปอดค่ะ เช่นแคโรทีนอยด์นะ แล้วก็ลูทีน ซีแซนทีน เบต้าแคโรทีน พวกนี้ค่ะ ใส่กะทิเข้าไปค่ะ
น้องไม่ชอบไป
อ่า
Coconut milk
หนูไม่กินไข่ดาว Coconut
Coconut.
ใส่เข้าไปค่ะ อะไรที่น้องไม่ชอบก็ให้น้องลองกินดูค่ะ หลับไปแล้วด้วยทุกคน หลับไปแล้ว หลับจริงอะ เพราะฉะนั้นใส่เต็มที่เลยน้องไม่รู้ เกลือในขนมไทยนะคะ เขาใส่กันแทบจะทุกชนิดเลยนะ เพราะว่าเกลือช่วยดันความหวานของกะทิค่ะ เราทำให้ขนมเสียยากด้วย ขนมพระพายมีมานานมากๆแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัย สมเด็จพระเพทราชาแล้วค่ะ ขนมชนิดนี้เป็นขนมที่ใช้ในพิธีมงคลของพระพิทักษ์ราชกิจค่ะ ขุนทหารคู่ใจของสมเด็จพระเพทราชานั่นเอง ขนมชนิดนี้มันมีความหมายลึกซึ้งนะ เกี่ยวกับความรักค่ะ สมัยก่อนเขาจะนำข้าวเหนียวค่ะ มาโม่แป้งปั้นเป็นก้อนกลมนะ สื่อถึงความรักกลมเกลียวเหนียวแน่นค่ะ แล้วก็สอดไส้ด้วยตัวถั่วกวนเนาะ มันมีความหวาน ก็จะได้ให้ความรักหวานชื่นยืนนานนั่นเองค่ะ แน่นไหมแน่นเนาะ
โอ้โหแน่นอยู่
ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำตัวแป้งห่อไส้ฟักทองกันค่ะ ทำสองอย่างควบคู่กันไปนะ โบราณเขาจะใช้พวกแบบสีจากธรรมชาตินะ อัญชันใบเตยนะคะ มาทำเป็นสี แต่ว่าวันนี้ลี่ขอเลือกใช้สีจากตัวมันม่วงละกันค่ะ เพราะว่าในมันม่วงนะมีเบต้าแคโรทีนค่ะ เหมาะกับน้องมาทิสเพราะช่วยลดอาการหอบหืดได้เป็นอย่างดีค่ะ จากนั้นค่ะใส่แป้งข้าวเหนียวค่ะ ให้เราบีบผสมนะคะ นะคะ ได้แป้งประมาณนี้ เพราะฉะนั้นลี่จะผสมตัวมะพร้าวอ่อนเข้าไป เพื่อให้เขาจับตัวกันเป็นก้อนได้มากขึ้นค่ะ เป็นไส้มะพร้าวฟักทองนะ นึ่งเลยจ้า ใช้เวลา ห้าถึงหก นาทีค่ะ รีเพิ่มกรอบๆให้น้องไปด้วยนะ เขาจะได้กินแทนข้าวค่ะ นี่ค่ะ สวยงาม เดี๋ยว นิดนึง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ ตื่นเต้นไหม พี่เห็นแอบหลับด้วย <laughs> วันนี้พี่ทำทั้งหมด สาม ชนิด อันนี้เรียกว่ามังกรคาบแก้ว เป็นขนมว่างไทยโบราณค่ะ แล้วก็ตามด้วยแกงนพเก้า น้องขำก็ขำตามเลย แกงนพเก้าก็เป็นแกงไทยโบราณ ขำอะไรอ่ะ แล้วอันนี้ก็คือขนมพระพายค่ะ เป็นของว่างไทยโบราณ มีมานานมากแล้วนะ อาหารที่พี่ทำมาเนี่ยช่วยเรื่องหอบหืดนะมาทิส มันมีผักที่มีประโยชน์ช่วยลดอาการหอบหืดได้ บำรุงปอดให้แข็งแรงค่ะ เอาเป็นว่ากินแล้วได้ประโยชน์แน่นอน Bon appétit. Thank you.
Merci. Non. Eat eat.
En une fois.
Je sais pas. Mais c'est le but d'un amuse-bouche.
เคลียร์หมดเลยส้ม คำเดียว
คำเดียวคำเดียว one piece.
Ah, ça pique. ไม่เอาแล้ว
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 มาที่โอเค โอเคเออ เกรงใจนี่นะ ก็กินได้เยอะไงกินสตอด้วยนะเสียงกรุบกรุบ อันที่เป็นส้มกินแล้วรู้สึกยังไงอันแรก
อร่อยแต่ก็เผ็ด
เหมือนกันหนูชอบหมดเลยแต่อันที่หนูชอบที่สุดอันนี้
อันที่สองแกงน้องมาทิตเป็นไงแกงนพเก้า
อร่อยแต่เผ็ดนิดหน่อย
เอาเผ็ดนิดหน่อยน้องมิตาน่าไม่ได้กินเท่าไหร่โอเคไหมลองชิมน้ำแกงแล้วโอเคไหม
ก็อร่อยดี
ก็อร่อยใช่ไหมอร่อยแล้ว
แต่ไม่ชอบ
กินหมดอ่ะ
ไม่ชอบผัก
อ๋อไม่ชอบผักไม่มีเนื้อสัตว์เลยใช่ไหม
มีที่จริงมีหมูค่ะน้องกินแหละแต่ว่าเราไม่ใส่
แต่ว่าเราไม่ใส่
อะไรที่คิดว่าน้องๆจะกินได้เนี่ยเราจะใส่น้อยๆอ่ะ
กินได้เนี่ยเราจะใส่น้อยๆอ่ะ
อันที่สามขนมพระพายอ่ะทำไมน้องมิตาไม่กิน
ไม่ชอบอันที่อยู่ข้างใน
อ๋อ
หนูไม่กินไข่ดาว coconut coconut
เป็นไส้มะพร้าวฟักทองนะมะพร้าวมะพร้าวมะพร้าว
มะพร้าว
ไม่ชอบข้างใน
ไม่ชอบข้างในแต่กินแต่กินไปแล้ว
ก็เป็นอาหารใหม่ที่หนูไม่เคยกินแต่แบบหนูก็ไม่ชอบ
อ่ะน้องมาทิสเป็นไงบ้างครับ
ก็อร่อยมาก
อร่อยดีไม่กินให้หมดอ่ะ
นี่มันเผ็ดนิดหน่อย
อ๋อมันเผ็ดไปอ่าโอเค เดี๋ยวจะให้คะแนนกับอาหารให้เชฟลี่มีทั้งหมดสิบห้าพัท รสชาติให้กี่คะแนน โอ้โอเคอ่าสี่คะแนนให้เยอะนะเนี่ยปรึกษาคนข้างๆไง อันที่สองความสวยงาม โอเค เดี๋ยว last อ่ะ benefit ประโยชน์ คิดว่าน้องทั้งสองคนเขาชอบที่ลี่ทำให้ไหม
คิดว่าไม่ชอบเลยตัวมาทิสอาจจะกินได้อะแต่ตัวพี่สาวคิดว่ากินกินไม่ได้เลย <laughs> ที่จริงที่จะทำอาหารที่น้องชอบกินก็ได้อะแต่ว่าอยากให้น้องเขาลองอะไรใหม่ๆละกันอาหารไทยโบราณไม่ได้หากินได้ง่ายๆก็เลยทำอันนี้ละกัน
คะแนนทั้งหมดที่ได้ถ้าคิดว่าน้องไม่ชอบน้องจะให้กี่
ถึงห้าหรือเปล่าไม่รู้
ทั้งหมดได้
ได้ สิบสามพัตเต็มสิบห้าพัต
โอ้สุดยอดอ่ะ รีบว่าน้องให้คะแนนเพราะเกรงใจ
เออแอบไปอะไรน้องหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยเมื่อวานไม่ได้พูดเลยเลย ก็บอกว่าให้เลยตามสบายๆ ขอบคุณค่ะ มาทิสมินตาขอบคุณที่กินได้นะ <laughs> ค่ะงั้นก็ฝากรายการ Food Clinic ไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากให้รีบไปทำอาหาร Fine Dining ถึงที่บ้านแบบจัดเต็มแบบนี้ค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆเลยนะ แล้วรอทางทีมงาน Food Clinic ติดต่อกลับไปค่ะ อาหารสุขภาพอร่อยได้นะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ Food Clinic to go.